สวัสดีพี่น้องชาวแอวอ่อนทุกคนเนาะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 20 นะครับวันที่ 20 เมษายน สำหรับมื้อนี้ผมก็ลงมาไถนาไถฆ่าหญ้าอีกรอบหนึ่งเนาะครับเป็นรอบที่ 5เพราะว่า ประมาณเดือนหน้าประมาณกลางๆเดือนนี้หรือประมาณวันที่ 20 หรือ 20 กว่าๆไปนี่ ก็อาจจะได้หว่านข้าวแล้วเนาะครับ บ่รู้ว่าสิหว่านหรือสิหยอดเนาะครับเพราะว่าหญ้าเบิ่งตามสภาพหญ้าเพราะว่า นาทุ่งนาจำนี่หญ้ามัน ยังหลายอยู่นะครับยังถือว่าหลายอยู่เพราะว่าหญ้ามันแรงเนาะครับ ก็เลยลงมาไถอีกแล้วก็ช่วงนี้ก็สิได้ลงมาไถดู๋ดู๋จักหน่อยเพราะว่ามันใกล้สิได้หว่านแล้วเนาะครับผมก็สิบ่มีเวลาเฮ็ดงานเต็มที่ปานใด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ของเบิดนะครับ ของที่ผมเฮ็ดไว้ที่สต็อกพี่น้องมาเอาไปเบิดแล้วเนาะครับบัดนี้ ต้องเฮ็ดใหม่ บัดทีนี้ของล็อตนี้มันจะมีประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับประมาณสิ้นเดือนเมษายนนี้แล้วก็มีจำกัดประมาณ20คันเองเนาะครับจั่ง บัดนี้ พี่น้องที่อยากได้นี่คือหลายเนาะครับจั่งมื้อนี้ผมลงมาไถนานี่ลงมาไถนาผมบ่ได้รับโทรศัพท์ บัดไถแล้วขึ้นมาเบิ่งโทรศัพท์20กว่าสายเนาะครับที่ผมบ่ได้รับที่เพิ่นโทรมาที่โทรมาสอบถามนี่20กว่าสาย ก็บ่รู้ว่าไผแหน่เนาะครับที่โทรมาบ่ได้รับก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะครับเพราะว่ามื้อนี้ลงมาไถนา บัดทีนี้ผมสิแจ้งข่าวพี่น้องผู้ที่อยากได้เนาะครับ ที่อยากได้นี่คือ ผมให้รายละเอียดไป หว่างแลงผมกลับมาฮอดบ้านหว่างแลงนี่เพิ่นก็โทรมาหาผมอีกหลายสาย ผมก็ให้รายละเอียดไปบอกว่าผู้ใดที่สิเอาอีหลีนี่ให้ส่งกล่องสลากผานไถมาจองเนาะครับเพราะว่า ขณะนี้มันเข้าสู่ช่วงที่เฮ็ดบ่ทันอีหลีแล้วบัดทีนี้แล้วพี่น้องที่อยากได้ก็คือยังอยากได้อีกหลายคนเนาะครับ บัดทีนี้ ผู้ที่สิเอาแท้ให้ส่งกล่องสลักผานไถมาจอง ผู้ที่จองปากเปล่าอันนี้ผมบ่นับเนาะครับเพราะว่าอยู่ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เฮ็ดบ่ทันคันผู้ใดส่งกล่องสลากผานไถมาจอง ผมจั่งสิให้แท้จั่งสิรับประกันว่าได้แท้ เนาะครับผู้ที่จองปากเปล่าอันนี้สิบ่นับเนาะครับอยู่ช่วงนี้บ่นับเพราะว่าให้ผู้ที่เพิ่นส่งกล่องสลากผานไถมาจองจั่งสินับ บัดทีนี้มื้อนี้ผมส่งที่อยู่ให้เพิ่นสิส่งมานี่8คนแล้วเนาะครับ8คนแล้วบัดนี้ คนที่ผมส่งที่อยู่ไปให้เด้อครับผมสิบอกอันอย่างบอกย้ำอีกทีหนึ่งว่า เวลาผมส่งที่อยู่ให้แล้วต้องฟ้าวส่งกล่องสลากผานไถมานะครับเพราะว่าผมสิได้นับ ถือว่าจักคนจักคนแล้วผมย้านผมให้ที่อยู่เกินแล้วเพิ่นส่งมาเกินมันสิบ่มีของให้เพิ่นเนาะครับแล้วบัดนี้ในกรณีที่ผมส่งที่อยู่ให้แล้ว ผู้ใดช้านะครับช้าบ่ฟ้าวส่งมาผมสิถือว่าสละสิทธิ์เนาะครับถือว่าผู้นั้นบ่เอาเนาะครับ แล้วบัดนี้คันโดนมื้อแล้วส่งนำก้นมาคันของบ่พออันนี้ผมบ่รับผิดชอบเนาะครับคันผมส่งที่อยู่ให้แล้วต้องฟ้าวส่งมาเลยมันสิได้นับถือเนาะครับว่าผู้ใดสิเอาแหน่ คันพี่น้องผู้ใดเนาะครับที่ยังบ่ทันพร้อมหรือว่ายังลังเลอยู่นี่อยู่ช่วงนี้อย่าฟ้าวติดต่อมาเนาะครับให้คนที่เพิ่นพร้อมให้คนที่เพิ่นพร้อมที่พร้อมที่เดินทางมาเอานี่ ให้เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าของมีจำกัด แล้วมันก็เฮ็ดบ่ทันอีหลีอยู่ช่วงนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ผู้ใดที่สิติดต่อผมช่วงนี้เนาะครับเป็นไปได้อย่าโทรช่วงที่ผมเฮ็ดงานเนาะครับเนาะให้ผมเฮ็ดงานแล้วก็ เวลาที่สิติดต่อผมได้ดีก็คือช่วงเช้าเนาะครับช่วงเช้าก่อนที่ผมสิเฮ็ดงานแล้วก็ช่วงเที่ยงเวลาพักเที่ยงแล้วก็ยามมื้อแลงหลังจากผมเลิกงาน มืดเนาะครับยามมื้อแลง เลิกงานยามใดคือมืดผมเลิกงานเนาะครับมืดก็เลิกงานก็โทรมาได้ฮอด3 ทุ่มเนาะครับหลังจาก3 ทุ่มผมก็นอนแล้ว เป็นอันว่าเข้าใจตามนี้เนาะครับสำหรับผู้ที่บ่ทันได้ทันมีทันพอเนาะครับที่สิอยากได้ก็ติดต่อมาตามนี้เนาะครับเนาะ มาพี่น้องบัดนี้มาต่อเรื่องไถนาเนาะครับเนาะหลังจากแจ้งข่าวพี่น้องไปแล้ว สำหรับพี่น้องบางคนที่มาติดตามใหม่เนาะครับมาติดตามใหม่ก็ยังสงสัยอยู่ว่ารถที่ผมใช้นี่คือรถอิหยังอันนี้เป็นโครงตานกเนาะครับเนาะคันที่ผมใช้นี่เป็นโครงตานก แล้วก็เครื่องก็เป็นเครื่อง14แรงเนาะครับ ส่วนไอ้ฮ่องเต้ที่ใช้ไถอยู่ตอนนี้ก็เป็นฮ่องเต้ไอ้ รุ่นใหม่รุ่น3อ่อนเนาะครับ เอวอ่อนคออ่อนตัวอ่อนเนาะครับเนาะผานไถที่ผมใช้นี่ก็เป็นผานเหล็กคอง11เนาะครับผานเหล็กคอง11แต่ผมใช้ใบ18นิ้วเนาะครับ ใบผานไถนี่เป็นใบ18นิ้วเนาะครับที่ผมใช้ อันนี้ไถได้ มัน ใบ18นิ้วนี่มันจะกินกว้างกว่าใบ16เนาะครับมันจะได้งานได้หลายกว่าใบ16เนาะครับแต่ว่าเครื่องเราก็ต้องแรงรถเราก็ต้องดีเนาะครับมันจั่งสิใช้ได้ดีเนาะครับเพราะว่า ใบ18นิ้วมันจะกว้างมันจะหนักเครื่องจักหน่อยเนาะครับเนาะถ้ารถเราบ่ดี เครื่องบ่ดีมันก็จะหนักเกินไปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ที่ลงมาไถก็เป็นการมาไถฆ่าหญ้ารอบที่5แล้วเนาะครับแต่ว่าหญ้าก็เริ่มบางเบาไปหลายเติบแล้วล่ะ ก็ หลังจากที่มาไถได้ 3-4 เที่ยแล้วก็รู้สึกว่าตายไปหลายแล้วเนาะครับเนาะมาไถรอบนี้ก็ไถง่ายขึ้นไถเบาขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะครับเนาะ สำหรับการไถมื้อนี้ก็เป็นการไถเกียร์2เนาะครับพี่น้องไถเกียร์2มื้อนี้ สำหรับหางตานกนี่จะเป็น3สายพานเนาะครับพี่น้องมันจะมี3สายพาน ใส่ได้3สายพานมันจะเฮ็ดให้การลากจูงนี่ดีขึ้นกว่า2สายพานเนาะครับ
ให้ตาไปทางพุ่นก่อนเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอันที่ไถแล้ว ให้นี่ก็ไถแล้วแล้วนะครับให้นี่ก็เป็น ทงนาจำ ให้นี่เป็นทงนาจำอันนี้ก็4 ไร่ อันที่ตาไถอยู่นั่นก็4 ไร่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งฟังของผม โอ้ยลากขีดินทราย ย่างนำถ่าย เมียลาขี้ดินทราย บ่คือขี่รถเด้พี่น้องย่าง ขี่เนี่ยมันไคแหน่มันบ่เมียแต่ว่าย่างนี่เมียคัก อันนี้ฝั่งของผมอันนี้ไถมื้อเช้านี่ นี่ ฝั่งของผม อันทางนี้8ไร่ผมเกตเป็นไร่เดียวกันนี่ อันนี้ไถมื้อเช้านี่แล้วเรียบร้อย8ไร่8ไร่ทั้งนี้ไถแล้ว นี่พี่น้อง อันไร่นี่4ไร่นี่ก็ไถแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ ตะเวนเหลืออยู่สูงเติบอยู่เด้ ตะเวนบ่ทันค่ำมันต่อ คิดว่าน่าจะแล้วอยู่มื้อนี้16ไร่นี่ โอ้ยเหนื่อย ลากขี้ดินทรายยาง16ไร่นี่คิดว่าน่าจะแล้วอยู่พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่า มันแล้วนี่8 8 2อันนี้เป็น12อัน อีกอัน4ไร่นี่ก็ เริ่มไถได้หลายเติบแล้ว ตะเวนก็เหลืออยู่ตั้งบักสูง มื้อเช้านี่มาฮอดเริ่มลงไถ7 โมงแล้วพี่น้อง7 โมงเช้าผมเบิ่งนาฬิกาอยู่ แต่อยู่ตอนนี้มันจักโมงอยู่แต่ว่าเหลียวเบิ่งตะเวนมันเหลืออยู่สูงอยู่ อันนี้ก็ไถได้หลายเติบแล้ว โอ้ยแม่ ลาขี้ดินทราย อู้ตาไปสวนพุ่นแล้ว ย่างบ่คือขี่ก็ได้อะ ขี่ไถเบิดมือก็บ่เมีย บัดลงมาย่างถ่ายรูปคราวเดียวก็เมีย
สำหรับผานไถผมเนาะครับ คลิปก่อนที่พี่น้อง ตาดีเนาะครับมีผู้ตาดีเพิ่นเห็นว่าช่างอึ่งเอาอิหยังใส่ผานเนาะครับเพิ่นก็ถามมาหลาย อันนี้เป็นไอ้โต เขาเอิ้นว่าโตล้างหน้าผานเนาะครับเวลาที่ดินมันป้านผานไถนะครับดินมันป้านผานไถหลายๆตัวนี้มันก็สิเคลียร์ออกเลยเนาะครับเนาะอันนี้เป็นพี่น้องจากพิจิตรเนาะครับแนะนำผมมาให้ผมเฮ็ด ลองเบิ่ง อันนี้ดีเนาะครับใช้ดีคันผู้ใดที่ดินป้านผานไถดีๆก็ เฮ็ดลองเบิ่งนะครับอันนี้ดีรับรองว่าดีอีหลีนะครับดีแน่นอนอันนี้ผม ทดสอบทดลองใช้มาด้วยตัวเองแล้วนะครับดี
แล้วอีหลีพี่น้อง ตะเวนก็เหลืออยู่สูงเติบอยู่ แต่ว่าทางนี้มันจะย้อนแสงมันจะส่งอยากจะมืดจักหน่อย แล้วสุดท้ายแล้วบัดนี้ แหกห้องกลางมาแล้ว เดี๋ยวสิเปลี่ยนมุมกล้องก่อนมันย้อนแสง ตรงขึ้นไปทางภูรถ ฮะ บ่ขึ้นไปได้เลย ตอนนี้สิขึ้นภูเด้อพี่น้องสิขึ้นภูเปลี่ยนล้อกลับบ้าน ให้ตาขับขึ้นไปเลยเดี๋ยวสิขึ้นไปตรงๆรถบ่เป็นหยังดอก เห็นบ่ภูสูงๆก็ขึ้นได้ จอดนี่ล่ะบัดนั้นจึงเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อกลับบ้านเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง16ไร่ แต่เว้นเหลือหลายเติบอยู่บ่ทันค่ำดอก